ค่ะกลับมาพบกับแอนนาสุภัสสรสีงามนะคะ ยังอยู่กับอาจารย์กริ่งค่ะอาจารย์เอมิกาสุทธินันท์นะคะ คุยถึงเรื่องดาวศุกร์ยกเข้าราศีนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความหมายของดาวความหมายของเรื่องก่อนที่จะไปพูดคุยกันนะคะแอนนาก็มีข่าวสมาคมนะคะ สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ มูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ มูลนิธิพระอุดมศิลคุณเสริมสุวัฒโนนะคะ โดยท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญนะคะ ท่านยังมีดำริมอบความรู้สู่ประชาชนผู้ที่สนใจในการเรียนการสอนการหาความรู้ในวิชาโหราศาสตร์ไทยนะ เปิดอบรมนะคะ ทุกวันพุธวันพฤหัสและวันศุกร์นะคะ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ สอนแบบออนไลน์นะคะ ท่านที่อยู่บ้านก็สามารถที่จะเข้าไปรับการอบรมได้นะคะ สนใจสอบถามได้ตามหมายเลขหน้าจอนะคะ เปิดอบรมไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะคะ โหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์นะคะ ดวงบ้านดวงเมืองนะคะ โหราศาสตร์เปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบระหว่างดวงบุคคลกับดวงเมืองเป็นอย่างไรบ้างในช่วงแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะคะ ความหมายหลากหลายมากนะคะ ข้อความข้อมูลนะคะค่อนข้างเยอะ ติดต่อสอบถามได้ตามหมายเลขหน้าจอเลยนะคะ แล้วก็แอดไลน์ไปได้นะคะ ในไลน์ของชื่อของอาจารย์ภิญโญพงษ์เจริญนะคะ แล้วก็เพจสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะ Facebook ของอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญนะคะ ติดต่อได้หลายช่องทางนะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ มาถึงดาวศุกร์ที่ยกย้ายนะ ไปที่ราศีเมษ ดาวศุกร์ความหมายดีมากนะ และเป็นดาวศุภเคราะห์นะ ราศีเมษเนี่ยนะคะ ดาวศุกร์เข้าภพลาภะ เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ และเป็นเจ้าเรือนปัตตนิ ไปลอยอยู่ลาภะ กระดุมพระละ กระดุมพระปัตตนิไปลอยอยู่ลาภะ เป็นอาจารย์ อาจารย์จะว่าไงดีเนาะ
อันนี้ดีค่ะ
และมีดาวตั้งรับอยู่ แต่ว่าดาวตั้งรับเนี่ยเราเสนอไปแล้วนะ
ค่ะ
อ่าแต่เดี๋ยวว่าพอเจอกันแล้วเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวอาจารย์กิ่งจะบอกว่าเออเราจะได้รับอะไรบ้าง เชิญค่ะอาจารย์
ค่ะ คือลาภะเนี่ยเป็นภพที่ดีที่สุดแล้วในบรรดาทั้งหมดอะนะคะ
อ๋อนะคะ
คือลาภะก็คือลาผลเนาะ ทีนี้กดุมภะเนี่ยหมายถึงการเงิน การเงินมาลาภะ
ค่ะ
อ้าว อย่างนี้ก็คือแสดงว่าชาวราศีเมษเนี่ยต้องมีโอกาสได้เงินละค่ะอาจารย์นะปังๆไปเลยช่วงนี้นะคะ
โอ้โห ค่ะ อ่านะคะ มาตรฐานดีด้วยค่ะ
อ่า ใช่ค่ะมีโอกาสได้รับเงินนะคะ แล้วก็คือเงินในลักษณะแบบนี้ถามว่าเป็นเงินที่ เอ่อ ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนเป็นก้อนเงินก้อนใหญ่แหละ ได้จับเงินก้อนก้อนใหญ่อะนะคะ
อ่าค่ะ ค่ะ
ปัตตนิมาลาภะ อ่า ช่วงนี้ก็แสดงว่าถ้าคนที่มีคู่แล้วเนี่ย คู่เนี่ยก็มีโอกาสให้โชคให้ลาภด้วยนะคะ
อ่า
บางคนเนี่ยมี
ได้คู่จากโชคลาภได้คู่จากเพศตรงข้าม
นะได้
เอ้ยหรือว่าได้ลาภจากเพศตรงข้ามขอโทษค่ะ
ได้ได้ลาภได้ลาภจากเพศตรงข้ามค่ะ
ขอโทษไม่ใช่ได้คู่นะ ได้ลาภ
ได้ลาภจากเพศตรงข้ามอะนะคะ ก็คือว่าถ้าสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย เขาอาจจะมีการ เอ่อ เกื้อ เกื้อหนุนจุนเจือซึ่งกันและกันน่ะนะคะ
อ่าค่ะอ่า
แต่สำหรับคนที่ไม่มีคู่เนี่ย ก็ช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะมีคู่ได้นะคะ
อ่า
ทีนี้พอเราเหลือบมามองเนี่ย อย่างที่เรา เราบอกกันน่ะนะคะว่า ยัง ยังไงก็ตามเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องมี อ่า เรียกว่ามีเงื่อนไขหน่อยนะคะเรื่องการเงินเนี่ยกว่าจะได้มาเนี่ยต้องมีความอึดอัดก่อนนะคะต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
อา นะคะ อืม
ต้องมีอะไร เพราะว่าแน่นอนดาวศุกร์ที่อยู่ตรงนี้คือกุมอยู่กับทั้งเสาร์เอยเนาะทั้งอาทิตย์เอย
อืมนะคะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เข้ากันได้บ้าง เข้ากันไม่ได้บ้างเนี่ยก็บอกว่ามันก็ต้องมีข้อแม้ข้อแตกต่างอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
อึดอัด
ใช่ค่ะ มีความอึดอัดใจนะคะ คือเงินเนี่ยแน่นอนไม่ใช่ลาภลอยแน่นอน มันต้องมาจากการทำงานอะ คุณทำงานแล้วคุณได้เงิน
อืม
ทำงานแล้วได้เงินนะคะ มันก็ต้องมีความเหน็ดเหนื่อยนะคะอาจารย์ เนาะ ไม่มีใครที่แบบว่าทำงานแล้วแบบสบายๆเนี่ย มันเป็นลักษณะที่ว่าเหนื่อยแล้ว เหนื่อยมากไหม เหนื่อยมากอยู่ค่ะอาจารย์
อืม
แล้วก็คือเงินที่ได้มาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะต้องใช้จ่ายไปด้วยนะคะ ในส่วนนี้ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น มีอะไรเกิดขึ้นมา มาปุ๊บ แล้วก็เออมันเป็นอะไรที่แบบว่าบางทีมาแล้วมันก็อาจจะเก็บไม่อยู่บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีค่าใช้จ่ายกับครอบครัว มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แต่ก็คือก็มีโอกาสได้เก็บอยู่ค่ะ ก็ยังไงคือในส่วนนี้สำหรับถ้าพูดกับชาวราศีเมษหรือว่าผู้ที่มีลัคนาราศีเมษเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าเงินได้มาอ่ะก็ต้องรู้จักเก็บขึ้นนะ เก็บไว้นะ ถือว่าเป็นช่วงที่เหมือนดวงขาขึ้นที่ว่าท่านทำมาท่านได้มาแล้วเนี่ยก็เก็บขึ้นไว้ค่ะอาจารย์
นะคะ
ค่ะ
ราศีเมษก็โชคดีไป อย่างน้อยๆก็เป็นเจ้าเรือนที่ดีนะคะ
ใช
ไม่ว่าจะเป็นกระดุมพระมาตรฐานดี
่
แต่ว่าดาวที่ขึ้นมายังไงก็ได้แน่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการเงินกระดุมพระลาภะเป็นโชคลาภการเงินหมุนเวียนนะคะ
อืม
แล้วคุณอาจจะได้คู่
ค่ะ
เอ้ย เขา <laughs> ได้คู่ อ่ะ สองพันอยู่ คุณอาจจะได้เงินจากหุ้นส่วนคู่สัญญานะคะเช่นแบบว่าการลงทุนทำธุรกิจด้วยกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เงินปันผลต่างๆนะ เพราะว่าก็มาจากปัตตานีด้วยหนึ่ง แล้วก็เป็นกระดุมพระ แล้วก็ไปลอยอยู่ในภพที่ดี เพราะฉะนั้นช่วงนี้ในเดือนนี้ราศีเมษค่อนข้างที่จะโชคดีเรื่องการเงินนะคะ แล้วก็หุ้นส่วนทำเงินให้
ค่ะ
แล้วก็ได้เงินปันผลจากหุ้นส่วนนะคะ สำหรับราศีเมษ ไปถึงราศีพฤษภค่ะ เป็นดาวประจำตัวค่ะราศีพฤษภเป็นดาวประจำตัวและเป็นเจ้าเรือนอริ
ค่ะ
ไปลอยอยู่กัมมะค่ะนะคะ ส่งผลอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ดาวประจำตัวที่ไปลอยอยู่กัมมะเนี่ยค่ะ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ อ่า ชาวราศีพฤษภเนี่ยคือทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยนะคะอาจารย์ช่วงนี้ก็ทำมาหาเงินกันแบบค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่ามี
อ่านะคะ
มีรายได้อะถ้ามองในแง่มุมหนึ่งก็คือว่าพยายามหารายได้หลายๆทางนะคะ
ค่ะ
มองรายได้ว่าเอ๊ะจะทำงานอันนี้เอาหยิบจับอะไรให้มันขึ้นมาเป็นเงินบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อริที่มากัมมะแน่นอนค่ะ ก็ต้องมีอุปสรรคปัญหาบ้างนะคะในช่วงที่ว่าทำมาหาทำมาหาได้อะนะคะ
อืม
อริอุปสรรคปัญหาอริหมายถึงหนี้สินด้วยนะคะช่วงนี้ก็ทำมาหาไปทำเงินไปเพื่อที่จะแก้ไขเรื่องหนี้สินอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็ ถามว่ามัน มันมี มันมีอุปสรรค อ้าว แล้วมันสำเร็จหรือเปล่า อ่า คนก็จะถามว่า เฮ้ย แล้วมันสำเร็จหรือเปล่าล่ะอาจารย์ ก็แน่นอนค่ะ คือต้องบอกว่าช่วงดาวช่วงนี้ คือด้วยความที่ อ่า ราศีพฤษภเนี่ยเป็นราศีประเภทปัสสาวะนะคะ
ค่ะ
อ่ะ อยู่ตรงนี้
อา
เรียกว่าได้ปัสสาวะได้องค์เกณฑ์ค่ะ
ได้องค์เกณฑ์ค่ะ
ได้ ได้ปัสสาวะองค์เกณฑ์นะคะ ก็ถือว่าจะได้รับความประสบความสำเร็จค่ะแต่แน่นอนแหละก่อนที่จะไปประสบความสำเร็จอะมันก็ต้องผ่านอุปสรรค
อืม
อุปสรรคแบบค่อนข้างที่จะเป็นอุปสรรคค่อนข้างใหญ่อะนะคะอาจารย์
อืม
เนาะ ไหนจะเรื่องแบบ แล้วตอนนี้ก็หลายเรื่องด้วยสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยค่ะ ไหนจะเรื่องบ้านเอ่ยเนาะที่จันทร์ที่มาอยู่ตรงนี้เนาะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า อาทิตย์ที่มาอยู่ตรงนี้นะคะไหนจะเรื่องบ้านแล้วมันเป็นเรื่องร้อนใจด้วยอาจารย์เพราะว่าดาวอาทิตย์ที่มาอยู่ตรงนี้แล้วอยู่กับเสาร์ด้วยอะไรเงี้ย
อาทิตย์ ค่ะ อืมนะคะ
มันเป็นอะไรที่ก็ต้องรู้จักวางแผน รู้จักทำอะไรให้มันแบบ ให้มันเป็น เป็นในลักษณะที่เป็นแผนระยะยาวไปอะนะคะ อาจารย์ว่าทำยังไงที่เราจะจัดการตรงนี้ได้อย่างแก้ไขปัญหาได้อย่างยั่งยืนและมั่นคงอะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ จันทร์ที่อยู่ตรงนี้อีก อ้าวไหนจะเรื่องแบบ ไหนจะเรื่องพ่อแม่พี่น้องต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็ค่อยๆคิดแล้วก็จัดการให้มันเป็นลำดับขั้นตอนไปค่ะ มีเงินหาเงินได้มานะคะ ทำงานได้มา แล้วก็จัดการแก้ไขให้ทุกอย่างเนี่ยให้มันเป็น step step ไปค่ะอาจารย์ ก็จะจัดสามารถจัดการแก้ไขปัญหาได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
งั้นราศีพฤษภนะช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะว่าเรื่องของการเงินอริมากัมมะตัวดาวประจำตัวมากัมมะสัมพันธ์เรื่องงานงานมีปัญหาเรื่อง
ใช
การเงินนะเพราะว่าศุกร์เป็นเรื่องของการเงินความรักพอมาอยู่เรื่องงานปุ๊บเนี่ยลงทุนทำงานธุรกิจการเงินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะเกี่ยวกับเรื่องงานตัวคุณไปสัมพันธ์เรื่องงาน
่
มีปัญหาก็ต้องแก้อย่างที่อาจารย์บอกนะคะวางแผนระยะยาวระยะสั้นว่าจะต้องทำงานหนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม สี่อะไรก็ว่ากันไปนะแต่ว่าสุดท้ายปลายทางก็คือมีความสำเร็จรออยู่นะคะ
อืม
ก็เอาใจช่วยสำหรับคนราศีพฤษภนะคะขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแต่แน่นอนว่า เป็นการเขาเรียกว่าแสดงศักยภาพหรือ power ของคุณในเรื่องของการแสดงเรื่องของการทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาใจช่วยให้มันผ่านไปได้แล้วก็สำเร็จไปได้ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับคนราศีพฤษภมาถึงอีกหนึ่งราศีค่ะมิถุนค่ะนะคะ ดาวศุกร์นะคะเข้าภพสุภะนะคะมาตรฐานค่อนข้างดีนะคะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนปุตตะหนึ่งแต่ว่าเป็นเจ้าเรือนวินาศหนึ่งนะคะไปลอยอยู่สุภะเป็นไงบ้างคะอาจารย์
วินาศค่ะ ค่ะ ก็งั้นเอาเรื่องดีก่อนนะคะปุตตะนะคะ
ค่ะ
ปุตตะหมายถึงบุตรหลานบริวารเนาะที่มาอยู่สุภะ
อืม
สุภะหมายถึงความสำเร็จค่ะ ก็ถ้าเกิดมองในแง่มุมนึงก็คือว่า อ่า ช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องอะไรใหม่ๆเนาะ ปุตตะหมายถึงความแบบเรื่องอะไรใหม่ๆ
อืม
เรื่องให้เราแบบว่าชื่นใจอยู่บ้างอะนะคะ
ค่ะ
อ่า ลูกหลานประสบความสำเร็จนะคะ หรือว่า อ่า บริวารภายใต้การปกครองเนี่ยคือช่วยให้เราแบบทำงานไปได้ประสบความสำเร็จให้ได้มากขึ้นอะนะคะ อันนี้ก็เป็น เป็นลักษณะที่แบบในแง่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเอ้ยลูกหลานเรียนจบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มองใน มองในส่วนดีอะนะคะ ทีนี้วินาศที่มาสุภาเนี่ยก็ต้องระวังด้วย ระวังเรื่องเกี่ยวกับเอ่อผู้หลักผู้ใหญ่ภายในครอบครัวนะคะ หรือแม้แต่สุภานี่ยังหมายถึงเรื่องภายในบ้านด้วยนะคะ
ค่ะ
จะมีแบบมีเรื่องวุ่นวาย เรื่องเสียหายเกิดขึ้นในบ้านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เอ่อดาวศุกร์เนี่ยเรามองว่าคือถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องในบ้านอ่ะก็ไปดูหน่อยซิระบบเรื่องน้ำเนิ้มภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ยมีการเสียหายเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเสาอะที่อยู่ตรงนี้ที่เป็นเสาที่มาอยู่ตรงนี้ที่เป็นเกษตรเนี่ยค่ะเอาเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยนะคะมรณะก็หมายถึงความเสียหายต่างๆเนาะหมายถึงเอ่อการจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มอีกสิ่งหนึ่งเนี่ยการแปรสภาพเนี่ยค่ะก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ค่ะคือลูกหลานบางทีบอกว่าเอ้ยมีมีการประสบความสำเร็จเกิดขึ้นเออกว่ามันจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันก็ทำเรื่องให้เราแบบอึดอัดใจบางทีก็มีค่าใช้จ่ายมีอะไรที่แบบเหมือนเราจะต้องแบบต้องจ่ายไปเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์ก็ในส่วนนี้ก็คือก็ไม่ใช่แค่ราศีพฤษภอย่างเดียวเอ่อไม่ใช่แค่ราศีมิถุนอย่างเดียวนะคะก็หลายราศีเลยเพราะว่าหลายดาวก็มากเรื่องก็มากความค่ะอาจารย์ก็ค่อยๆจัดการไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องภายในบ้านหลักๆเนี่ยสำหรับราศีมิถุนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเรื่องในบ้านซะส่วนใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านเอ่ยเรื่องบริวารเด็กๆภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแม้แต่ลูกน้องในที่ทำงานค่ะอันนี้ก็ต้องดูแลจัดการไปค่ะอาจารย์
อืมค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม อืม ค่ะสำหรับราศีมิถุนนะคะก็แน่นอนว่าต้องระมัดระวังนะคะปุตตะไปสุภะเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องเรื่องดีนะ
ค่ะ
เพราะว่าปุตตะเนี่ยแปลว่าความยินดีสุภะก็ความหมายก็ดีนะเรื่องภายในบ้านไปแล้วสำหรับเด็กๆนะคะบางครอบครัวอาจจะแบบมีการเรียนมีการเดินทางไกลมีการเอ่อแบบพักผ่อนไปเสริมเรื่องผสมภาษาหรือว่าเดินทางไกลอันนี้ก็เป็นระยะสั้นเนี่ยได้เพราะว่าวินาศด้วยเป็นเจ้าเรือนวินาศวินาศมาสุภะด้วยก็อาจจะมีเดินทางเอ่อบางคนอาจจะไปหาความรู้เรียนภาษาหรือว่าพักผ่อนหย่อนใจนะแน่นอนว่าเรื่องภายในบ้านด้วยเพราะว่าวินาศไปสุภะเนี่ยอาจจะมีซ่อมแซมปรับปรุงแก้ไขเสียเงินเสียทองกับตรงนี้ก็ได้นะแล้วก็ความหมายอย่างที่อาจารย์กริ่งบอกไปนะก็ระมัดระวังป้องกันแล้วก็เอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะจัดสรรเวลาให้ดีแล้วกันสำหรับราศีมิถุนนะคะมาอีกราศีหนึ่งค่ะอันนี้เข้ามรณะสำหรับราศีกรกฎนะคะ
ค่ะ
เจ้าเรือนพันธุนะคะแล้วก็เจ้าเรือนลาภะไปลอยอยู่ในภพมรณะนะคะสำหรับราศีกรกฎเป็นไงบ้างคะอาจารย์
อ๋ออันนี้ก็ค่อนข้างค่อนข้างหนักหนักหนาสากรรจ์อยู่ค่ะอาจารย์เพราะว่าภพมรณะเนี่ยดาวเพียบเลยเนาะและและยังจะมีดาวประจำตัวด้วยอันนี้สิ่งที่หนักนะคะเพราะว่าดาวจันทร์ที่เป็นดาวประจำตัวของราศีกรกฎก็ไปอยู่ภพมรณะด้วยหลักๆแล้วอันดับแรกเลยเนี่ยต้องระวังป่วยก่อนเลยค่ะอาจารย์เนาะเพราะว่ามรณะเนี่ยเราหมายถึงแบบ
หนักอยู่นะ เออ ใช่ อ่านั่นไง อืม
การจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มสิ่งหนึ่งแล้วก็พูดถึงเรื่องการเจ็บป่วยด้วยอะค่ะอาจารย์
อืมค่ะ
นะคะก็ไหนจะตัวเองป่วยนะคะแล้วก็พันธุเนี่ยก็ต้องระวังญาติผู้ใหญ่เนาะโดยเฉพาะคุณแม่นะอันนี้ก็ต้องให้ระมัดระวังนะคะคุณระวังคุณแม่จะเจ็บป่วยนะคะแล้วก็ไหนจะเป็นแบบแล้วเราก็ต้องพอแน่นอนอะตัวเองเจ็บป่วยคุณแม่เจ็บป่วยก็ต้องมีการเสียเงินเสียทองในการดูแลรักษาในส่วนนี้นะคะอาจารย์แล้วก็
อา อืม
อีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องระวังเจ็บป่วยอีกก็คือปัตตนิ นะคะ
อืม
คู่ครองก็จะเจ็บป่วยด้วยก็ต้องให้ระมัดระวังด้วยนะคะคู่ครองเจ็บป่วยมีปัญหากับคู่ครองหรือเปล่านะคะมีปากเสียงกับคู่ครองนะแล้วก็
อืมค่ะ
คือเรื่องเสียเงินเสียทองกับคู่ครองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หลายเรื่องค่ะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะมากค่ะอาจารย์ค่าใช้จ่ายเยอะแล้วเป็นเรื่องที่แบบว่าเหมือนแบบปุบปับฉับพลันแบบที่เราไม่ทันจะตั้งตัวด้วยค่ะ
นะคะ อ๋อ นะคะ อืมนะคะเพราะว่าดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนพันธุนะคะลาภะอาจจะเป็นลาภผลนะแต่ว่าดาวศุกร์เนี่ย
ค่ะ
พันธุอย่างที่อาจารย์บอกนะอาจารย์ก็บอกถ้าเจ้าชะตาเป็นผู้หญิงนะคะพันธุก็คือผู้ชายถ้าเจ้าประชาเจ้าชะตาเป็นผู้ชายนะพันธุก็จะเป็นผู้หญิงเพราะส่งกระแสแต่อาจารย์ก็เลยคิดว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นเอ่อผู้ชายนะคะก็แบบว่าแต่พันธุเนี่ยหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนในบ้านหรืออาจจะเป็นในเรื่องของการซ่อมบ้านเสียเงินซ่อมบ้านอย่างที่ว่านะมรณะแปลว่าการเปลี่ยนแปลงอย่างที่อาจารย์บอกนะคะแล้วก็นะเยอะหลายเรื่องด้วยนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงสำหรับคนราศีกรกฎนะช่วงนี้เอ่อมีเรื่องมารุมมาตุ้มนะคะมีหลายอย่างมากมายนะคะ
อืม
ลาภะไปมรณะเนี่ยจริงๆมันอาจจะเกิดเสียทรัพย์เสียซ้อนก็ได้นะคะในเรื่องของหลากหลายนะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเสียเงินครอบครัวผู้ใหญ่ซ่อมบ้านนะอย่างที่อาจารย์บอกนะวางแผนดีๆค่ะสำหรับคนราศีกรกฎนะคะ
ทุกเรื่องค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
มาอีกราศีหนึ่งค่ะสำหรับราศีสิงห์นะคะอ่าดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะแล้วก็เป็นเจ้าเรือน
เจ้าเรือนสหัสชะค่ะ
สหัชชะไปลอยอยู่ปัตตนินะคะเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะ
มารุมมาตุ้มอยู่ตรงนี้
ก็ อ่านี้ก็มารุมมารุมอยู่ที่ภพปัตตนิเนี่ยนะคะคือคือต้องบอกว่าภพปัตตนิเนี่ยไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดาวที่มาเล็งลักเนี่ยค่ะเพราะว่าคือ
<laughs> ค่ะ
คือมันเหมือนกับว่าใช่ค่ะเพราะว่าคืออยู่ตรงนี้เนี่ยค่ะทำมุมอย่างเงี้ยทำมุมแบบนี้มันเหมือนแบบมันมีความอึดอัดใจหลายเรื่องเนี่ยมันพุ่งเข้ามาหาตัว
ส่วนมากเสีย อืม
อ่าถ้าอธิบายแบบนี้นะคะทั้งเรื่องทั้งเรื่องการไหนจะเรื่องครอบครัวเนาะไหนจะเรื่องการงานก็วุ่นวายเนาะการงานช่วงนี้ก็เหมือนว่าต้องบอกว่าทำงานไปช่วงนี้รู้สึกว่าทำงานไปเนี่ยเงินที่ได้เนี่ยมันไม่คุ้มกับค่าเหนื่อยเอางี้ดีกว่าค่ะติดต่อไปก็ติดขัด เนาะเรื่องการติดต่อสาช้าที่มาปัตตานีเนี่ยช่วงนี้มีการติดต่อหาลูกค้าไปแต่ว่าติดต่อหาลูกค้าไปเนี่ยเงินเนี่ยมัน
อืม
มันเหมือนมันไม่ได้อย่างที่คิดอะนะคะ เหมือนคุยกันไว้ อ่า บางทีโดนหักคอบ้างหรือเปล่า คุยกันไว้เท่านี้ อ่าสุดท้าย
อืม
สุดท้ายลูกค้าบอกมีเท่าเนี้ย อะ จ่ายแค่เนี้ยแหละ หรือว่าไป ๆ มา ๆ ก็อาจจะต้องทำ เพราะรู้สึกว่า เออ ดีกว่า ดีกว่าอยู่เฉย ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบเรื่องการงานเนี่ย
อืม
เน้นเลยว่าเรื่องการงานเนี่ยช่วงนี้อึดอัด แล้วตัวเองเนี่ย ตัวเองที่มาอยู่ตรงเนี้ยนะคะ เราก็รู้สึกว่าเราต้องยอม เพราะว่าตัวเองเป็นประอะนะคะอาจารย์
อา นะคะ
คือยังไงเนี่ย คือเจรจาอะไรก็ตามเนี่ยรู้สึกว่า โอ้ อะไรก็ต้องยอม อะไรก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราต้องแบบแพ้ทางไปหมดอะ ช่วงเนี้ยค่ะ
อืม
มันเป็นความรู้สึกอึดอัดจำยอม แล้วก็ทำไป อะ ทำไปก่อนแล้วกัน ทำไปก่อนแล้วกัน แต่ยังไงก็ คือเพราะว่าบางเรื่องเนี่ย อุปสรรคปัญหามันเข้ามาเยอะมาก เพราะว่าเสาร์ที่มาอยู่ตรงเนี้ยก็มาจากอริด้วยมีเรื่องให้เราต้องแก้ไขปัญหา
อืม
ไหนจะเรื่องปัญหาหนี้สินเอยต่างๆนะคะ อุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานที่จะต้องแก้ไขเนี่ย มันมีความอึดอัดพอสมควรค่ะอาจารย์ ก็ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้กับราศีสิงห์แล้วกันนะคะ ว่าช่วงนี้อะไรค่อยๆทำไป ค่อยๆแก้ไขไปทีละเปลาะ ปัญหาเนี่ยมันมากมายร้อยแปดนะคะ แต่ว่าแน่นอนดาวมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ตลอดค่ะเดี๋ยวดาวมันย้ายนะคะ
ค่ะ
ช่วงที่ดาวย้ายเนี่ยอะไรๆจะก็ค่อยๆคลาย ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ
ค่ะนะคะราศีสิงห์พอดีว่ามีดาวประจำตัวเนี่ยเป็นตลเกษตรอย่างที่อาจารย์บอกนะก็เลยบอกว่า
อืม ค่ะ
เมื่อเหมือนกับตัวเองไม่ไม่ไม่เข้มแข็งยอมรับฟังปัญหาคนอื่นทั้งที่ตัวเองก็อึดอัดอยู่แล้วนะคะ
อืม ใช่
แล้วก็เมื่อดาวเจ้าเรือนกัมมะเข้ามาปุ๊บเนี่ย
อืม
เอาจริงๆตามภาษาโหราศาสตร์เรียกว่าเป็นพินทุบาทนะอ่าเพราะฉะนั้นก็ก็หมายถึงว่ามีปัญหาเรื่องหุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองแต่พอมีดาวประจำตัวไปด้วยโอ้ยเหมือนจะเข้มแข็งก็เข้มแข็งไม่ได้สงสารเห็นอกเห็นใจเขามันก็เลยทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นปัญหานั้นเรื่องอะไรเรื่องการงานบางทีอาจจะมีญาติพี่น้องมีเพื่อนเข้าไปสัมพันธ์ด้วยมันก็เลยทำให้แบบอีลุงตุงนางเยอะแยะไปหมดมันก็เลยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อความคิดเห็นแตกแยกแตกต่างกันไปมีปากเสียงในเรื่องของคู่ครองมีปัญหาเรื่องหุ้นส่วน
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามากกว่านั้นหรือหนักกว่านั้นอาจจะเป็นในเรื่องของการฟ้องร้องมีปัญหาคดีความกฎหมายเนื่องจากมีดาวเสาร์ตั้งรับอยู่แล้วตรงนี้แล้วดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนกรรมะแสดงว่างานมีปัญหาต้องแก้ไขในเรื่องของหุ้นส่วนนะอย่างที่อาจารย์บอกไปนะ
อืม
อึดอัดใจยังไงก็แล้วแต่นะคะก็อาจารย์ก็บอกว่าเออจะพยายามสื่อสารให้ได้ว่าสำหรับคนราศีสิงห์เนี่ยมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของงานนะอึดอัดใจมากเพราะฉะนั้นรอนิดนึงนะเดี๋ยวก็ค่อยๆคลี่คลายสำหรับราศีสิงห์นะคะสำหรับราศีกันเดี๋ยวเข้าช่วงหน้ามา ค่อยคุยกันนะคะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ